ไม่มูเมื่อวานได้คิวเมื่อวานอะเลทรีบออกใช่ไหมคะโอ้ยทีมงานก็ระดมโอนกันดุมดำดุมดำเงินไหลเข้าระหว่างทีมงานโอนแม่หมอก็โทรมาหมอดู <laughs> เราก็ลืมไปเลยว่าคิวของเราอะที่ดูหมอคือวันที่28หมอดู100บาทที่พี่พรแนะนำมาค่ะ <laughs> ต้องกราบขอบคุณพี่นุชรีนะคะพี่นุชรีที่น่ารักของน้องวันก่อนพี่นุชรีก็ดูนะคะเพราะว่าที่พี่พรออกมาไลฟ์อะค่ะหมอดู100บาทอะค่ะที่ดูทางไลน์อะค่ะที่แบบว่าเขาจะโทรคุยใช่ไหมคะก็พี่นุชก็โทรมาเล่าเนาะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้พี่นุชเป็นยังไงโน่นนี่นั่นเออแบบไหนพี่นุชก็บอกก็แม่นนะดาแม่นนะเราก็แบบพี่นุชบอกมาเดี๋ยวแน่ไลน์อาจารย์อยู่ไหน หมอดู100 บาทใช่ค่ะแม่ แล้วพี่นุชบอกน้องมาเดี๋ยวนี้พี่นุชก็ส่งไลน์ให้แล้วก็เราก็ทักหมอดูไปคือไม่รอดแล้วค่ะแม่ตอนนี้แพร่กระจายธดารู้โลกรู้ค่ะพี่สาวก็จองคิวแล้วมีดาวมีเดือนไปหมดแล้วไปหมดแล้วตอนนี้คือเขาจะนัดให้ดูนะคะแล้วพอดีเมื่อวานหมอดูก็โทรเข้ามาคุยเนาะแล้วที่สำคัญมันตกใจตรงนี้ที่แบบว่าเขาอะก็โทรมาเขาบอกว่าจำได้ไหมที่เรานัดดูหมอกันวันนี้นะคะจำได้ค่ะจำได้ค่ะก็เริ่มดูวันเดือนปีเกิดนะคะดาก็ส่งวันเดือนปีเกิดไปให้เขาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วล่ะแล้วเขาทำนายทายทักที่มันตรงกับที่พี่สาวเคยพาดาไปดูหมอดูท่านหนึ่งที่พี่สาวก็มีความเชื่อเนาะเป็นแบบจะบอกว่าดูลักษณะแบบไหนอะเคยไปดูกับพี่สาวแล้วคำพูดการดูคล้ายเหมือนเลยแหละเรียกว่าเหมือนเลยกับหมอดูท่านเนี้ยที่โทรคุยกันเมื่อคืนก็บอกว่าเป็นปีที่ดีมากๆนะคะมากแล้วคุณทำเนี่ยเขาก็คุยนะเขาก็ทายเขาก็บอกว่าโอเคดีนะดีนะฐานดวงอะเป็นคนมีใครมองคุณว่าไม่มีตังค์มีคุณเป็นคนมีเงินคุณเคยสังเกตตัวเองไหมล่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินคุณหายไปเนี่ยคุณจะได้กลับมาเงินคุณหายไปคุณจะได้กลับมาทุกครั้งแล้วคุณน่ะเป็นเซนส์เป็นคนเซนส์ดีด้วยนะเซนส์คุณน่ะมักจะแม่นคุณคิดคาดคะเนอะไรอ่ะจะค่อนข้างเป๊ะแล้วเขาบอกว่าเขาก็มีคาถานะบอกว่าเดี๋ยวพี่ให้คาถาไปเหมือนถ้าน้องทำอะไรบอกว่าขายของออนไลน์ค่ะขายอะไรที่เกี่ยวกับอะไรแล้วเขาดาก็ไม่ทันได้บอกนะเขาบอกว่าถ้าคุณจับทางด้านของที่มันเสริมความงามด้วยนะช่วงนี้ดีมากคุณจะรุ่งเลยแหละเราก็คุณพระวันนี้เลทรีบมาพอดีแป้งก็กำลังจะมาสิ้นเดือนเขาบอกว่าเนี่ยรุ่งเลยแล้วคุณน่ะจะเป็นตัวเลขที่ลักษณะที่มันลงเหมือนกับภาษาดีอะเรื่องของภาษาคุณจะใช้คำพูดเหล่านี้จะสร้างเงินสร้างทองให้คุณด้วยแล้วก็คุณแต่งงานหรือยังอะไรเงี้ยก็ค่ะค่ะค่ะก็เขาก็ขอวันเดือนปีเกิดนะคะพี่หนวดไปด้วยก็ดูปั๊บแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาดูโอ้ยคุณพระดาก็เขาบอกว่าเดี๋ยวนะฐานดวงคุณนะคุณจะมีเกณฑ์พฤษภามิถุนายนนี้แหละคุณอาจจะได้รถหรือบ้านไม่รู้แต่รู้สึกว่าคุณจะได้ของใหญ่ชิ้นใหญ่ลาภใหญ่อะไรเงี้ยนะบอกโอ้รถได้แล้วขอบ้านได้ไหมคือเราก็ปักหมุดเนาะเราก็อยากมีบ้านอีกหลังนึงอะไรเงี้ยก็ปักหมุดไว้เขาบอกว่าได้เนี่ยพฤษภามิถุนาปีนี้แหละปีนี้แหละปีที่คุณจะได้บางสิ่งบางอย่างเขาบอกว่าไม่รถก็บ้านหรืออะไรที่มันใหญ่ๆแล้วบอกว่าเกณฑ์ที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรมีไหมคะแล้วก็หวังเนาะออเดอร์รถใหญ่จากต่างประเทศมีนะมี เหงื่อแตกพริบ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 บ้ แน่นอนสาธุค่ะแม่ หนูปักหมุดปักเป้าไว้แล้วแล้วทีนี้เขาบอกว่าเอาดวงสามีมาดูซิก็เอาดวงพี่หนวดไปให้ดูนะคะเอาวันเดือนปีเกิดไปให้ดูเขาบอกว่าโอ้หนับหนุนเกื้อกูลกันดีมากโอ้ยใจชื้นตอนแรกบอกปีพี่หนวดผิดไปบอกอีกปีนึงบอกปีผิดเขาบอกเฮ้อนี่ดวงไม่ได้เลยนะดวงค้านกันตกใจหน้าซีดหมดดาคุณพระนี่มันดวงไม่เข้ากันคุณบอกปีมาใหม่สิปีสามีคุณน่ะน้องดาดูรูปบ้านทุกวันนะได้ค่ะแม่ จะทำตามบอสนี่จริงๆแล้วคือแบบว่าจะพาพี่หนวดไปดูบ้านที่ดาอยากได้อะทุกวันแต่ว่าโควิดใช่ไหมคะเราก็ไปไม่ได้ช่วงนี้เราก็แบบดูรูปไปก่อนอะไรอย่างนี้ดูรูปไปก่อนจริงๆอ่ะจะไปมันจะมีโครงการบ้านนะคะแม่ที่แบบชอบมากเลยนะคะก็จะทำวิธีการที่พี่พรแนะนำเนาะตอนที่แบบว่าพี่พรเคยจะซื้อบ้านกับพี่อูตอนนั้นนะคะก็เราสองคนเนี่ยจะไปดูตรงนั้นนะคะโครงการที่เล็งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตื่นเต้นอ่ะหมอเขาบอกว่าเฮ้ยดวงมันไม่เข้ากันเลยดาตกใจคือไปอยู่ตาตุ่มเลยมันเป็นดวงที่แบบคุณถามย้ำอีกครั้งว่าปีเกิดสามีคุณปีนี้หรือเปล่าเราก็แบบหรือถ้าเรื่องความจำดานี่คือมีปัญหาสุดๆยอมค่ะวิ่งไปหาพี่หนวดอีกห้องหนึ่งเธอเกิดปีอะไรนะสรุปดาบอกปีผิด <laughs> หัวเราะกันกับหมอเห็นไหมบอกแล้วถ้าปีผิดผิดหมดเลยนะคุณเขาบอกค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะเขาก็ดูใหม่มันผิดตรงปีวันที่อะไรโอ้ยดวงเกื้อหนุนกันมากโอ้ยคุณพระโล่งอกเหมือนยกภูเขาออกจากอก <laughs> เหมือนแบบ เกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วนะบอกปีพศผิดนะแล้วเขาก็บอกว่าดวงเกื้อหนุนกันมากแล้วดวงของคนนี้ค่ะคือคุณอะดวงพื้นฐานดวงคุณตอนที่ไม่ดูสามีเนี่ยนะคุณอะจะได้สามีรวยเราบอกรวยตรงไหนวะเนี่ยพี่หนวดรวยตรงไหนวะ แกแอบคิดพี่หนวดรวยตรงไหนวะแอบสมบัติไว้หรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ไม่รู้วะหรือปลอมตัวมาเป็นคนจนวะเราก็แอบคิดขำๆในใจนะรวยตรงไหนวะพี่หนวดเขาบอกพื้นฐานคุณน่ะสามีรวยสามีรวยแล้วพอเขาเอาดวงพี่หนวดไปดูเขาบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยจะรุ่งมากนะปีหน้าเป็นปีทองของเขาที่เขาอายุ41ปีปีหน้าจะเป็นปีทองของเขาจริงๆเขาอ่ะจะเริ่มแล้วเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี่แหละปลายปี63นี่แหละพี่หนวดจะเริ่มแบบจะได้เงินได้ทองมาแบบฟลุกๆแล้วเขาจะได้ตำแหน่งอะไรของเขาไม่รู้แหละดาบอกได้ตำแหน่งอะไรอะเขาขายออนไลน์กับดาดาก็คิดนะพี่หนวดจะได้ตำแหน่งอะไรวะแล้วเขาก็บอกไม่รู้แหละแต่เขาจะต้องได้อะไรสักอย่างที่มันอัพขึ้นไปอีกอย่างนึงอะปลายปีเนี่ยปลายปีคุณจะเริ่มเห็นผลเลยว่าสามีคุณน่ะจะเริ่มขึ้นอะดูให้บอสพี่อูเหมือนมาอยู่บ้านเดียวกันแม่นมากๆใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าดาเนี่ยจืดเป็นคนคิดมากเป็นคน ตายแล้วจึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบ <laughs> เหมือนที่แม่บอกจริงด้วย ฟอเร็กหรือเปล่าโอ้ก็ไม่แน่นะพี่ดาวดาวก็คิดไม่ออกอะตอนนี้อะคิดอย่างเดียวว่าพี่หนวดมันปลอมตัวมาหรือเปล่าวะเฮ้ยเป็นแบบเป็นคนรวยแล้วปลอมตัวเป็นคนจนหลอกเราเปล่าวะมาพิสูจน์ใจอะไรเงี้ย ก็คิดอย่างอื่นไม่ออกเลยพอถึงเวลาดากับพี่หนวดจะรวยมากๆสาธุรับค่ะแม่รับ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 ทุกอย่างเราก็แบบเราก็ยิ้มเนาะเพราะมันออกมาดีแล้วเขาบอกว่าก็ดีใจค่ะที่ออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าดูกับพี่ไม่ต้องห่วงนะถ้าไม่ดีก็คือแค่ทำบุญเท่านั้นแหละเขาก็จะบอกตรงๆไปตามเกณฑ์ดวงชะตาที่เขาดูเขาก็จะบอกตรงๆไม่ต้องห่วงแต่ของน้องเนี่ยคือดีมากแล้วเขาก็แนะนำนะเขาบอกว่าเหมือนถ้าคุณขายออนไลน์เขาก็มีคาถาให้ด้วยนะโอ้คาถาก่อนคุณเปิดเฟซอะถ้าคุณขายออนไลน์โอ้ พี่พรได้ไหมคะตอนที่พี่พรดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหมอเขาจะให้คาถาของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันก็ไม่รู้หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขามีคาถาสำหรับเราเลยนะเขาบอกว่าถ้าจะโพสซับในอดีตปรากฏไปขุดมาเดี๋ยวนี้ ปลอมตัวพูดไม่รู้เรื่องด้วยพี่ดา ตรงเลยแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยเวลาดาโพสอ่ะให้ลงท้ายด้วยเลข6เขาบอกว่าเลข6อ่ะมันจะหนุนดาช่วงนี้นะเช่นสมมุติว่าดาจะโพสช่วงเวลา26นาทีหรือ26อะไรอย่างเงี้ยพี่หนวดได้เลื่อนขั้นจากคนรับใช้น้องดาวมาเป็น CEO ขายวิดีโอตัดต่อใช่ค่ะดาอัพตำแหน่งให้เองอ่ะแม่ไม่มีใครให้ตำแหน่งเดี๋ยวได้เอง เปลี่ยนจากคนขับรถก็จะมาเป็นแบบผู้ตัดต่อ เป็น CEO เคียงข้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วเขาก็จะมีเทคนิคในการที่จะให้ท่องคาถาก่อนที่จะเปิดเฟซแล้วก็จะมีแบบก็จะบอกเทคนิคอะไรอีกนะอีกอย่างหนึ่งอ๋อเขาบอกว่าสำหรับดานะพื้นฐานดวงคือคนที่จะได้หรือรวยแบบง่ายๆสบายๆอุ๊ยแล้วเขาพูดคำนี้ว่าทุกอย่างมันต้องได้มาง่ายๆคุณนะขอเตือนอย่างหนึ่งว่าห้ามคาดหวังเขายกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณจะลงทุนปักเป้าคือเราขายออนไลน์เราก็ต้องหวังอยู่แล้วใช่ไหมเฮ้ยเราจะทำเป้าได้เราจะเอายอด 5,000 กล่องหมื่นกล่องเลยอย่างเงี้ยเราก็จะปักเป้าแบบนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเข้าใจคนขายออนไลน์มันก็ต้องวาง step แบบนี้ใช่ไหมแต่สำหรับคุณให้คุณหลอกดวงชะตาคุณเขาแบบนี้นะให้คุณหลอกดวงชะตาคุณคุณทำไงก็ได้คุณอยากคาดหวังเพราะคุณน่ะเวลาทำอะไรแล้วโดยที่ไม่คาดหวังทำแบบสนุกสนานสบายๆอย่างเงี้ยคุณจะได้แบบที่แบบคุณมหัศจรรย์คุณงงอ่ะแต่ถ้าคุณคาดหวังเมื่อไหร่ปั๊บมันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะคุณจะต้องไม่ได้อะไรที่จะต้องแบบเครียดที่จะต้องวางลำดับที่จะต้องแบบอันเนี้ยแบบนั้นอ่ะจะไม่ได้เขาบอกจะเป็นการ cancel เราก็บอกโอ้หรือว่าห้ามปักเป้าห้ามคาดหวังว่าจะได้เท่าไหร่ยังไงอย่าคาดหวังให้คุณดวงชะตาคุณคือต้องได้แบบง่ายๆแต่ว่าก็เขาให้ทำนะเขาคุยนานก็ดาถามเขาไปนะวนไปวนมากะอีแค่ดาเขาเรียกว่าดาคุยดาบอกวันเดือนปีเกิดพี่หนวดผิด <laughs> ก็ขำปลาก็ไปหลายนาทีแล้วตกใจ นั่นแหละพี่ดาวก็ด่านั่นแหละก็แล้วแต่คนมองเขาคงจะคุยไปเรื่อยอ่ะแล้วแต่ว่าเราจะถามอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขนลุกเมื่อคืนขนลุกมากแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบว่าหมอดูเขาทายเราเขานัดวันทายเราในช่วงวันที่แบบออเดอร์มันถาโถมเงินเข้าเยอะมากเมื่อวานนะคะพอเล่าสายมูคนมาฟังพรึบๆเลยชอบสายมูกันใช่ไหมคะทุกคน ใช่ค่ะพี่เขาน่ารักเป็นกันเองมากๆนะคะหมอเขาแบบน่ารักอ่ะเขาคุยน่ารักอ่ะพี่ดาวถ้าเกิดว่าได้คุยกับเขานะคะถ้าพี่สาวได้คุยกับเขาก็คือน่าบางทีเนี่ยกำลังใจมันก็เนาะเราดูดวงมันก็แบบมันก็เป็นกำลังใจให้เราได้เหมือนกันถ้ามันออกมาดีนะแต่ถ้ามันออกมาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ดาเชื่อว่าหมอดูเขาจะมีจิตวิทยาเขาจะมีวิธีการพูดที่ให้เราไม่จิตตกมากหรอกถ้าดวงเราจูอะไรเงี้ยถ้าดวงเราเกิดมันตกขึ้นมาตอนนี้แล้วมันก็ทำให้เราใจชื้นขึ้นมาใจชื้นขึ้นมาคือมันเหมือนว่ามันมีพลังในการที่จะก้าวเดินนะคะเหมือนที่ดาเชื่อแล้วว่านักธุรกิจหลายๆคนเหมือนพี่พรก็ชอบดูใช่ไหมคะก็คือดูเพื่อให้รู้พื้นฐานของเราไปว่าเฮ้ยมันจะไปประมาณไหนอะเหมือนกับว่าเราจะก้าวเดินไปข้างหน้ามีหนามหรือเปล่าถ้าเราพอรู้เส้นทางข้างหน้าบ้างเราก็จะได้หลบได้เลี่ยงได้อะไรเงี้ยดามองเป็นแบบนั้นเนาะก็เลยก็เป็นคนชอบดูดวงคนหนึ่งเหมือนกันเข้าทางเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่ตกใจมากกว่านั้นก็คือการดูดวงของหมอคนนี้ก็ไปตรงมีความละไม้คล้ายคลึงกับที่ดาไปดูกับพี่สาวนะพี่สาวอยู่ในนี้ด้วยพี่สาวเจ้าของโครงการบ้านเราไปดูดวงกันมาแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้คุณจะจับถ้ายิ่งเป็นเรื่องเขาเรียกใช้คำว่าเครื่องประทินโฉมใช่ไหมคะพี่สาวเขาบอกว่าถ้าดาจับทางเนี่ยพวกเครื่องประทินโฉมเนี่ยช่วงนี้คุณจะได้ขายแนวนี้เขาพูดเขาทำนายดาตั้งแต่ก่อนที่พี่พรจะผลิตแป้งผลิตลิปออกมาซะอีกนะคะเขาบอกแล้วเราก็มานั่งนึกไม่อะเราก็ขายชานพเก้าอะมันจะไปเป็นเครื่องประทินโฉมยังไงวะคิดไม่ออกตอนนั้นคิดไม่ออกเนี่ยแล้วหมอดูคนนั้นทายเขาบอกไม่ยังไงก็ได้ขายเครื่องประทินโฉมเนี่ยแหละเครื่องประทินโฉมย้ำมาอีกนะนี่พี่สาวเจ้าของโครงการอยู่ในนี้แล้วนั่งอยู่กับดาด้วยเรายังหันมามองหน้ากันเลยว่าขายอะไรวะเครื่องประทินโฉมนะคะซึ่งตอนนั้นพี่พรยังไม่ได้ทำสรุปว่ามาถึงณจุดนี้คือจริงแป้งก็ออกนี่ก็กรี๊ดแล้วนะคะลิปมานี่คือเตรียมค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่ดาพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหัวข้อ3 คีย์ของการสร้างทีมของดาก็คืออยู่ในกระบวนการนั้นนะคะว่าเฮ้ยความรวยจะไปไหนเสียนะคะถ้าคุณทำคุณสร้างทีมคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะเรามาสร้างทีมเรามาฟอร์มทีมไปด้วยกันแล้วเราจับมือกันประสบความสำเร็จกันเนาะคุณเป็นลูกทีมตอนนี้คุณกำไรไม่เท่าแม่ทีมก็จริงแต่วันหนึ่งคุณต้องคิดสิว่าคุณก็จะไปเป็นแม่เหมือนกันเขาใช้ศัพท์กฎหมายมาเนี่ยเครื่องประทินโฉม <laughs> เหมือนคนสมัยเก่าก่อนนะเครื่องประทินโฉมอะไรพวกนี้ค่ะเขาบอกว่าดาจะทำตรงนี้ได้ดีด้วยอะไรเงี้ยอาจจะแบบได้จับจ่ายได้อะไรกับพวกนี้ประมาณนั้นแล้วก็ยิ่งหมอดูคนนี้ของพี่พรนะ <laughs> ไปดูแล้วตรงเป้ง เขาบอกว่าเนี่ยก็ขายตรงเนี้ยคุณจะได้แล้วก็กำไรก็ได้จริงๆนะคะกำไรตั้งของยังไม่มาถึงเลยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่ขายออนไลน์ทุกคนนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นเราทุกคนยังต้องใช้ชีวิตต่อไปตอนนี้มี inbox มาขอเบอร์หมอเดี๋ยวค่ะ ป๊บ <laughs> ไลฟ์อยู่ให้ทักทางไลน์นะคะเพราะว่ามันเป็นอันนั้นทางไลน์เราจะได้ส่งต่อทางไลน์เนาะถ้าทาง inbox ส่งไม่ได้อะต้องทางไลน์ทักทางไลน์พี่นุจรีมาแล้วเนี่ยพี่นุชบอกไอ้ดามึงเอามาเหมยแม่หมดเลยพี่นุจรีเลยคนเริ่มต้นเลยพี่นุชนะคะรับผิดชอบด้วย ถ้าไม่ถามดาถามพี่นุชก็ได้ถามพี่ดาวก็ได้ค่ะพี่ดาวก็มีไลน์เนาะก็ถามกันไปนะคะหมอคงงงมาจากไหนกันวะเนี่ยพวกนี้มาจากไหนกันนะคะขอตั้งสติแป๊บ ร้อยเดียวนะคะค่าหมอค่าครูเขาทำนายทายทักก็โอเคถ้าให้ระดับความแม่นของดาก็ถือว่าแม่นแม่นในระดับหนึ่งเลยแหละเราก็ต้องแม่นสิเพราะว่าเขาทายของเราออกมาดีเราก็ต้องแบบแม่นมากชัดมากแล้วก็ที่สำคัญเขาก็ทายนิสัยส่วนตัวของเราได้เป๊ะเป๊ะจริงๆพี่พรเขาทายนิสัยออกมาได้เป๊ะมากเลยคือที่สุดอะถ้าใครจะไปดูนะคะถ้าใครจะขออะไรก็ทักทางไลน์นะคะทักมีดาวก็ได้มีเดือนก็ได้พี่นุชก็ได้ <laughs> บ่อยไปหมดเลย ว่าตอนนี้นะคะมันมีเด้ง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 มีขอไลน์มาเต็มเลย เรื่องมูเตลูก็มาณบัดนาวนี้และดาขอให้ทุกๆคนนะคะที่ตั้งใจทำจริงๆนะคะดาก็คนธรรมดาคนหนึ่งค่ะดาก็เดินมาแบบก้าวเล็กๆเหมือนทุกๆคนเลยนะคะไม่ได้เก่งกว่าใครเลยพี่นุชขำเลยไหมไม่ได้เก่งกว่าใครมากมายเลยแต่ดาเป็นคนที่มันเวลาทำมันดาก็ทำถ้าดาเชื่อว่าทางเนี้ยมันพาดาไปสู่ความสำเร็จดาทำสุดใจขาดดิ้นเลยนะเพราะเราถือว่าเราสมัยที่เราทำหนึ่งได้หนึ่งเราเหนื่อยแทบตายอ่ะเรายังทำเลยเรายังทำได้เลยแล้วณตอนเนี้ยที่เราเจอทางที่ทำหนึ่งได้10ทำหนึ่งได้100ทำหนึ่งได้พันเนี่ยทำไมไม่ทำวะอะไรเงี้ยขอไลน์ด่วนๆ ทักไลน์นะคะเดี๋ยวปิดไลฟ์เดี๋ยวจะส่งให้นะคะทุกคนนะคะแล้วก็รอคิวกันเอาเองเพราะหมอเขาจะนัดคิวว่าเขาจะโทรไปคุยกับคุณทางไลน์เนี่ยวันไหนยังไงจุดเริ่มต้นต้องขอบคุณพี่นุชนะคะที่พี่นุชมาแบ่งปันดาเนาะวันนั้นพี่นุชมาพูดดาก็เลยแบบดูสิพี่นุชอ่ะน่ารักนะคะเราไม่ใช่สายเดียวกันก็จริงแต่เราแบบร้อนถึงพี่เลย แต่ว่าเราก็แบบได้คุยพี่นุชบอกไม่รู้อ่ะไม่รู้ทำไมว่าพี่ต้องเล่าดาเนี่ยแกก็น่ารักอะพี่นุชน่ารักมากเลยเป็นแบบรู้สึกเหมือนกับแบบมันรู้จักกันมานานอะไรเงี้ยพี่นุชบอกพี่ก็ไม่รู้นะทำไมพี่ต้องเล่าดาวะ ดาจะรู้ไหมอะพี่แต่พี่ก็เล่าหนูก็อยากรู้ ไปไปมามาพี่นุชเอามาเดี๋ยวนี้เลยไลน์หมอดู <laughs> ขู่กรรโชกพี่นุชไปน้องดาคะพี่ว่าประกาศเบอร์หมอ <laughs> มันไม่เป็นเบอร์แต่มันเป็นลิงก์ไลน์อะมันเป็นไลน์ที่แบบว่าเนี่ยที่พี่นุชส่งให้แล้วมันจะเป็นแบบที่เราส่งให้ทางไลน์ปุ๊บเขากดแล้วมันจะ add เข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เป็นเบอร์น้องไม่รู้เบอร์เพราะว่าหมอดูเขาจะโทรทางไลน์เขาไม่โทรทางเบอร์เขาโทรทางไลน์